อีกครั้งนะคะครม.ยังได้อนุมัติตามมติคณะกรรมการการกลั่นกรองการใช้จ่ายเงินกู้นะคะ ให้สำนักงานประกันสังคมเปลี่ยนแปลงรายละเอียดที่เป็นสาระสำคัญของโครงการเยียวยาผู้ประกันตนในกิจการสถานบันเทิงและผู้ประกอบการอาชีพอิสระที่ทำงานเกี่ยวข้องกับสถานบันเทิงนะคะที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการของรัฐ เป็นการปรับเพิ่มจำนวนกลุ่มเป้าหมายนะคะจำนวนผู้ประกันตนตามมาตรา 39 แล้วก็มาตรา 40 เดิมเนี่ย มีผู้ที่ขอรับการเยียวยา 116,669 คนจะปรับเป็น 138,669 คนหรือเพิ่มขึ้นประมาณ 28,000 คนนะคะแล้วก็มีการปรับเพิ่มกรอบวงเงินของการเยียวยาจากเดิม607 ล้านบาทเป็น747 ล้านบาทเพิ่มขึ้นมาอีก140 ล้านบาทค่ะ เรื่องถัดไปค่ะวันนี้คณะรัฐมนตรีเห็นชอบให้การประปาส่วนภูมิภาคนะคะปรับเพิ่มค่าตอบแทนพิเศษรายเดือนให้แก่พนักงานที่ปฏิบัติงานในพื้นที่เสี่ยงภัยจังหวัดชายแดนภาคใต้จากเดิมนะคะได้รายละ 5,000 บาทต่อเดือนเป็นรายละ 7,000 บาทต่อเดือนโดยมีผลตั้งแต่วันที่ครม.ให้ความเห็นชอบนะคะก็คือวันนี้ซึ่งปัจจุบันนี้นะคะการประปาส่วนภูมิภาคมีหน่วยงานให้สังกัดสถานที่ในพื้นที่เสี่ยงภัยจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะจำนวน 10 แห่งรวมพนักงาน 211 ราย สำหรับการปรับเพิ่มค่าตอบแทนพิเศษนี้จะทำให้มีภาระค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นประมาณ 5 ล้านบาทต่อปีจากเดิม 12.7 ล้านบาทเป็น 17.81 ล้านบาทซึ่งจะไม่ส่งผลกระทบต่อสถานการณ์การเงินภาพรวมของกปภ.นะคะ ทั้งนี้เนื่องจากสถานการณ์ปัจจุบันพื้นที่เสี่ยงภัยในจังหวัดชายแดนภาคใต้ยังมีเหตุการณ์ที่ก่อให้เกิดความไม่สงบอยู่ และมีความเสี่ยงสูงสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกกลุ่มทุกบุคคลนะคะโดยเฉพาะพนักงานบริการและความควบคุมน้ำที่สูญเสียมีหน้าที่ซ่อมแซมท่อแตกท่อรั่วซึ่งคนกลุ่มนี้นะคะเมื่อได้รับการแจ้งภัยก็ต้องไปดำเนินการให้ภายใน 24 ชั่วโมงนั่นก็แสดงให้เห็นถึงว่าเขาก็มีความเสี่ยงที่เพิ่มมากขึ้นแล้วก็เปรียบเทียบกับหน่วยงานอื่นที่ก่อนหน้านี้นะคะเขาก็ได้มีการอนุมัติค่าตอบแทนรายพิเศษไปแล้วไม่ว่าจะเป็นธนาคารธกส.ธนาคารธอส.ครั้งนี้คปภ.นะคะก็เลยขออนุมัติปรับเพิ่มเงินพิเศษนี้ให้เป็นแนวทางเดียวกันค่ะ